นายนภัทระเขินหน้าแดงหลังถูกแซวกลางงานคนหมื่นใบเฟิร์นเชียร์อยู่นะ เรียกได้ว่าใช้คำว่าหวานได้เปลืองมากๆสำหรับนายณภัทระเสียงสมบุญกับใบเฟิร์นพิมชนกที่ก่อนหน้านี้อวดทริปอังกฤษและพร้อมใจกันลงรูปคู่กันทำเอาแฟนๆฟินกัน หนักมากๆเรื่องสถานะสาวใบเฟิร์นบอกว่าไม่ซีเรียสกับคำว่าแฟนถ้ามันถึงเวลาหรือว่าเขาอยากขอเราก็ปล่อยไปตามเวลาค่ะทุกวันนี้มันก็น่ารักมากแล้ว ล่าสุดในงานครบรอบ 53 ปีช่อง 3 Beloved Festival 53 ปีดีต่อใจแม้อากาศจะร้อนแค่ไหนแต่ทุกคนก็พร้อมใจกันมากันทุกปีและปีนี้ก็อลังการไม่แพ้ปีไหนๆซึ่งทางหนุ่ม นายนั้นได้ลงแข่งฟุตบอลได้อยู่ทีมสีเหลืองที่มีแอนทองประสมเป็นผู้จัดการทีมโดยในช่วงท้ายเกมได้มีการยิงลูกโทษเป็นประเพณีของทางช่อง 3 อยู่แล้วนั้นทางหนุ่มนายที่กำลังจะยิงลูกโทษแต่มีทางบอยปกรณ์ได้พูดแซวขึ้นว่านายสู้ๆนะใบเฟิร์นเชียร์อยู่นะบอกเลยว่าสีหน้ารับรู้ได้ถึงความเขินอย่างชัดเจนทั้งใบหน้าใบหูนั้นแดง กล้ำเลยล่ะค่ะอย่าว่าแต่หนุ่มนายที่เขินทางแฟนคลับก็เขินเช่นเดียวกันเอซีนงกริกนั้นดังกระหึ่มสนามเลยทีเดียว